การทำการทดลองนะครับการตรวจไข่พยาธิ โดยวิธีลอยตัวนะครับโดยวิธีลอยตัว เอาใหม่การตรวจไข่พยาธิ โดยวิธีลอยตัวแบบธรรมดานี่คืออุปกรณ์นะครับ มี อุจจาระมูลสัตว์นะครับมีบีเกอร์ มี dropper มีครก สำหรับบดอุจจาระนะครับให้มันละเอียด มีถุงมือขาว นะครับมี แร็กเหล็กสำหรับวางหลอดทดลองมีหลอดทดลองมีผ้าขาวบาง มีแผ่นสไลด์มี cover card นะครับสำหรับติดแผ่นสไลด์น้ำเกลือเข้มข้นกล้องจุลทรรศน์นะครับ อันนี้สำหรับ ใช้เรื่องการตรวจไข่พยาธิโดยวิธีลอยตัว อันดับแรกนะครับบดอุจจาระ นะครับที่เรา เตรียมขนาดไว้พอประมาณห้ากรัมนะครับประมาณหัวโป้มือ บดให้ละเอียด ละเอียดอย่าง เสร็จแล้วเติมด้วยอะไรครับ เติมด้วยอะไร ลงมามาลงมา หยิบอ้อมมาอ้อมมา อ้อมมา อ้อมมาหยิบอะไรครับ เติมข้นทำไมครับ เติมไปเติมไป พอประมาณ เติมไปเติมเลย ให้ล้น หน่อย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 อีกอีกเยอะเลยครับเยอะเลยให้ท่วมเลย อ๋ออ่ะคนคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยเติมให้เพื่อนด้วยเติมให้เพื่อนด้วย ให้ท่วมอุจจาระเลยครับ คนเลยครับคนให้เข้ากัน คนบดบดไปเรื่อยๆนะครับให้เข้ากัน โอเคค่อยๆค่อยๆให้มันให้มันไหลไปทีละหน่อยแล้วค่อยเติมเต็มไปเรื่อย
เอา
เทไปเลยเทไปเลยคนนี่คนนี่เราก็คนไปให้มันไหลเอาเร็วๆเออ
มันลง
ลงไปเรื่อย
อะไรคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บ มันลงเปล่า อ่าเรา โอเคนะครับ คนไปด้วยคนไปด้วย คนไปด้วยครับ เราออกห่างนิดนึงเทแล้วก็ออกห่างนิดนึงครูจะได้เห็นไง พอมันเริ่มลงแล้วก็เทใหม่ นะครับ เทไปเรื่อยๆเท ไป หลอดมันตรงมาตรงนะ พอเกือบเกือบมันจะหมดอีกอีกครับอีกเยอะๆเลยปากหลอดเลย อีกอีกอีก แล้วเอา dropper dropper ครับ เยอะๆเยอะๆเยอะเยอะจนนูนอ่ะ จนมันนูนขึ้นมาสูงๆเลยดูดดูด dropper มันจะดูดไม่นี่ดูดน้ำเยอะๆเลย เยอะๆนูนยัง นูนนี่นูนยัง
อยู่ไหมคะ
เออพอเอาไปล้างไปล้างแล้วก็ให้ตัวนู้นดูด ดูดไปเยอะเลยบีบเลยบีบอะดูด เยอะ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  มันยังไม่นูนก้มตาลงอีกก้มตาให้ต่ำอีกเออ ยังไม่นูน อีกนูนเยอะๆเลย นูนยัง
อยู่แล้วค่ะ
นูนยัง
อยู่แล้วค่ะ
นูนเปล่านูนเยอะๆเลย เอา cover glass วางนะครับอ่าไม่เป็นไรนั่นแหละถูกแล้ว อ่าเราวางบ้าง โอเคครับทิ้งไว้กี่นาที
ห้า
สิบห้านาทีโอเคปึ๊บครับ เบาๆนะหยิบเบาๆมาแล้ววางปึ๊บ วางบนแผ่นสไลด์นะครับ อ้าวเราได้ชนิชาหยิบมา ปึ๊บวางแผ่นสไลด์นะครับ โอเคนะครับ ที่ไม่มีไข่ นี่เจ็บที่เป็นที่เป็นมีตัวอยู่มีตัวอ่อนอยู่ นะตัวอ่อนเริ่มไปเริ่มมาได้อันนี้เป็นยังเป็นเป็นตัวไข่อยู่กำลังแบ่งตัวอยู่ ไข่พยาธิไข่พยาธินะครับเห็นชัดนะ เอาละ ไข่พยาธิไข่พยาธินะครับเห็นชัด